ห้องน้ำมันโคตรเหม็นเลยจี๊ด
จริง มาห้องประตูก็ปิดไม่ได้กรอนก็ล็อกไม่ลงขันก็ไปตักน้ำไม่ได้เนี่ย
อ่างล้างหน้ามันก็มีแต่เส้นผมห้องน้ำบางห้องอ่ะก็มีแมลงสาบด้วย
เฮ้ยทีนี้ทำไงดีวะ
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเล ย พี่ขอสอบถามปัญหาในห้องน้ำที่น้องพบเจอแบบบ่อยๆหน่อย
เจอห้องน้ำที่มันไม่มีกลอนประตูที่ล็อกอะค่ะ
ค่ะ
ห้องน้ำส่งกลิ่นเหม็น
อ๋อโอเคแล้วก็ขอแนวทางการแก้ไขได้ไหมแบบอยากให้ทำอะไรกันบ้าง
อยากให้มาขยับกลอนประตูห้องน้ำ อยากให้ มีตัวช่วยดับกลิ่นเหม็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ขอสอบถามหน่อยค่ะว่าน้องเจอปัญหาอะไรกับในห้องน้ำบ้างคะ
ก็นะคะอย่างแรกก็ที่หนูเจอก็น่าจะเป็นเรื่องกลิ่นที่ผสมค่ะเนาะบางทีก่อนในห้องน้ำก็แบบไม่ดีบ้างบางทีประตูห้องน้ำก็แบบแบบรูอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะร่องอะไรอย่างนี้ได้มันทำให้เวลาใช้เนี่ยรู้สึกว่าแบบว่าไม่เป็นความส่วนตัวมาแบบว่าแบบจะมีใครมาไหมหรือว่าไม่รู้ว่าเข้าห้องน้ำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะอาดนะคะน้ำที่แบบไหลออกมาก็บางทีก็ขุ่นบ้างอะไรอย่างนี้
คือปัญหาที่หนูเจอนะคะคือแบบว่า กรห้องน้ำมันปิดไม่ได้บางห้องก็คือแบบว่าไม่มีกรห้องน้ำเลยทำให้แบบว่ามันเข้าเข้าไปไม่ได้เพราะว่า กลัวว่าจะมีคนเปิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วน้องอยากให้มีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรคะ
คืออยากให้แบบว่ามาซ่อมประตูห้องน้ำก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ทางห้องน้ำอยากให้มีการเอาสบู่หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่สามารถมันดับกลิ่นนะคะเพราะว่าคนทั้งวันไปทำงานเสียมันจะแบบสร้างกลิ่นได้ ก็อยากให้ ค่ะพี่อยากจะขอสอบถามน้องว่าในการเข้าห้องน้ำของเรียนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรที่น้องพบบ้าง
เออมีเรื่องเช็ดชื่อค่ะอยากให้มีเช็ดชื่อเพราะว่าบางคนไม่ถนัดที่จะใช้ที่ฉี่ แล้วก็เรื่องน้ำค่ะ เด็ก ก็
คือเรื่องประตูประตูบางคนไม่มีกล่อง
เรื่องกลิ่นค่ะว่าห้องน้ำโรงเรียนส่วนมาก
แล้วน้องจะมีวิธีการแก้ปัญหา
อยากให้พวกพี่สภาค่ะเอากระดาษทิชชู่มาค่ะ
ขอสอบถามเกี่ยวกับปัญหาที่พบเจอในห้องน้ำที่บ่อยๆ
ก็ ตอนนี้ก็พบเจอคือเข้าใจว่าห้องน้ำที่โรงเรียนนะคะมันอุปกรณ์มันก็ใช้มานานแล้ว แต่มันก็จะมีบางอันที่ เอ่ออาจจะเก่าไปหน่อยหรือว่าบางอันก็มีการชำรุดบ้างค่ะ แล้วก็เรื่องกลิ่นเรื่องกลิ่นก็เข้าใจว่าเป็นห้องน้ำแต่ว่า บางครั้งก็ รับไม่ได้จริงๆค่ะ
ขอแนวทางการแก้ไขหน่อย
ก็รู้สึกว่าอันที่เก่าก็ควรจะมีการปรับปรุงหรือว่าเอ่อมาซ่อมแซมให้มันดีขึ้นหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยน อะไรบางอย่างส่วนเรื่องกลิ่นก็อาจจะต้องมีการ อาจจะต้องขอความร่วมมือจากทุกคนที่มันช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ อย่างน้อยก็ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะต้อง ใช้ห้องน้ำ ให้
น้องพบเจอปัญหาในห้องน้ำอะไรบ้าง
มีกลิ่นในห้องน้ำ ประตูห้องน้ำเสีย
โอเคแล้วขอแนวทางการแก้ไขหน่อย
หาอะไรดับกลิ่น เรียกช่างซ่อม
อ่าน้องพบเจอปัญหาอะไรภายในห้องน้ำของโรงเรียนบ้างคะ
นั้นมันกลิ่นไม่กลิ่นนี้นะครับ
อ่าน้อง
ฉี่ไม่ค่อยกดครับ
อ่าหนูขอสอบถามปัญหาที่พบเจอบ่อยในห้องน้ำหน่อย
การดูดบุหรี่ไฟฟ้าในห้องน้ำ
ถ้าถ้าที่เจอมันจะเป็นพวกบุหรี่ไฟฟ้าในห้องน้ำเหมือนกันครับแล้วก็จะมีพวกเรื่องกลิ่นหรือไม่ก็ โถส้วมในห้องน้ำมันไม่พอใช้ แล้วก็จะมีเรื่องกลอนประตูที่เสียงดังครับแล้วก็ไม่สะอาดครับ
ค่ะ
อ่าหนูขอถามปัญหาที่พี่พบเจอในห้องน้ำของโรงเรียน
ก็คือจะมีอ่างล้างมือหน้าห้องน้ำนะคะมันจะมีน้ำอุดตันแล้วมันเป็นน้ำขังใช่ไหมบางทีมันก็จะมีกลิ่นหรือว่าบางทีแบบว่า แบบยุงลายมาเพาะพันธุ์อะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็เรื่องถังขยะในห้องน้ำคือบางที แบบว่ามีคน ไม่ห่อผ้าอนามัยเงี้ยแล้วมันแบบเปิดออกใช่ไหมพี่ก็อยากให้มี กระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษเอาไว้ห่อให้สำหรับผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าขอสอบถามปัญหาที่พบเจอในห้องน้ำของโรงเรียน
ค่ะถ้าปัญหาที่พบเจอในห้องน้ำก็จะเป็นกลิ่นค่ะเรื่องกลิ่นแล้วก็ ความสกปรกภายในห้องน้ำเช่นขยะ ขยะที่ล้นออกมาจากถังค่ะหรือบางคนทิ้งไม่ลงถังก็จะทำให้กลิ่นนั้นนะคะออกมาโชยไปทั่วห้อง แล้วก็จะมีกลอนประตูที่บางทีมันพังหรือล็อกไม่ได้ หรือล็อกได้แต่ว่ามันก็ไม่อยู่ค่ะ
เริ่ม
พี่อยากจะขอถามว่าน้องเคยเจอปัญหาอะไรในห้องน้ำบ้างคะ
ก็จะเป็นเรื่องกลิ่นของห้องน้ำนะครับส่วนของยืนเยี่ยวด้านหลัง เพราะว่าไม่ได้เปิดน้ำหรือว่ามีพวกเศษใบไม้อะไรพวกนั้นไปอุดตันครับ
สาม
อ่า พบเจอปัญหาในห้องน้ำอะไรบ้างบ่อย
โอ้เป็นขยะเต็มเลยครับอ่างล้างหน้าไม่สะอาดด้วย ก๊อกน้ำหักพังเต็มใช้อะไรไม่ได้เลย ครับครับ
สาม
ปัญหาที่พบเจอบ่อยในห้องน้ำมีอะไรบ้าง
ขี้ไม่ราดน้ำไม่มีเลยครับในห้องน้ำ บางห้องใช่ไหมจะมีอันเนี้ยที่ไว้ล้างตูดอะไม่มีเลยบางห้องไม่มีน้ำเลยขันก็ไม่มีโอ้โห บางขัดบางบางห้องแบบยังมีอยู่เลยอะเศษอันนั้นอะแต่น้ำก็ไม่ค่อยดีห้องน้ำก็เหม็นโอ้โห แย่มากเลยครับ ช่วยปรับปรุงหน่อยนะครับขอบคุณครับ
อ่าขอสอบถามปัญหาที่เจอในห้องน้ำของโรงเรียนค่ะ
เออ เหม็นมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำในห้องน้ำก็ไม่มีขันก็ไม่มีสกปรกและโสโครกมากเลยค่ะ
จากที่ได้นำแบบสอบถามนะคะ หรือแบบฟอร์ม ให้กับกลุ่มตัวอย่างของนักเรียนโรงเรียนวัชรวิทยาธรรมนะคะจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงม หก นะคะ ปัญหาที่พบเจอบ่อยที่สุดเลยก็จะเป็นเรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ รองลงมานะคะ จะเป็นประตูห้องน้ำ กลอนประตู และความไม่สะอาดภายในห้องน้ำค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่พบเจอบ่อยที่สุดค่ะ และได้ทำแบบฟอร์มนะคะ สอบถามอีกว่า ถ้าเป็นไปได้อยากให้โรงเรียนแก้ไขอะไรบ้าง และทำไมถึงอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือแนวทางการแก้ไขข้อเสนอแนะนะคะ เช่น แก้เรื่องกลิ่น เพราะถ้าห้องน้ำมีกลิ่นก็ดูไม่น่าเข้า ที่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าห้องน้ำนะคะ มีกลิ่นที่ดีก็จะน่าเข้ามากขึ้นค่ะ หรือในเรื่องของควรมีการซ่อมประตู ซ่อมกลอน และมีน้ำยาดับกลิ่นในห้องน้ำ เพราะจะได้น่าเข้าค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ หรือแนวทางข้อเสนอแนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้ทราบถึงปัญหา ที่พบเจอภายในห้องน้ำค่ะ ขอขอบคุณค่ะ